ครับ นี่สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน นี่นะครับ ดูงานนะครับดูที่เปลวนะครับเนี่ย เปลวชัดเจนนะครับละเอียด มีทั้งหมด4สี นะครับ4สี สนใจนะครับถ้าสนใจนะครับ ผมมีเพจนะครับ เข้ามาในเพจได้เลยครับกรอบพระคุณภาพอู่ลังช่างอู่รางโพธิ์นะครับ หรือติดตาม YouTube ก็ได้นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับเบอร์โทรสนใจตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ งานสีจะสดใสนะครับ ชัดเจนนะครับสีนะครับ แล้วก็ มีแบบธรรมดานะครับแบบนี้แบบธรรมดานะครับยกซุ้มธรรมดา นะครับ นี่ยกซุ้มธรรมดาเหลือ2ใบนะครับ เหลือ2ใบหมดแล้ว นี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอ กรอบพระครูรอดนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ นี่ฮะ